สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว
ไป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 
วันนี้จะมา
ไป
ทำการเช็คดีเสียของอุปกรณ์เฟสค่ะ
ไป
เริ่มแรกช็อตขาสามขาก่อน เอา คาไว้ประมาณห้าวิค่ะ ปรับที่ R คูณสิบ
เอาอะไรตั้งอยู่
ต่อไปวัด ขา เกตเทียบกับขาเดนและขาซอสจะไม่มีความต้านทาน
ปุ่มเยอะจังวะ คีย์เดียว
จะเป็น infinity
ไอ้บูมคีย์เดียวเหรอ
ต่อไปวัดขาเดนกับขาซอส ขาซอสเป็นบวก
ต้องเย็บอะไรอีก
ขาเดนเป็นลบ
วัดด้วย มึงวัดไปยัง
แย่ยังไงอะ
มีความต้านทาน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยโอห์มค่ะ
แล้วสคริปต์วัดที่ไหน
ต่อไปเป็น ขาเดนเป็นลบ ขาซอสเป็นบวก
สิบ
ต่อไปปรับเป็น R คูณสิบ
อะไร มันก็เหมือนเดิมแล้ว
ใช้ไฟ จากมัลติมิเตอร์เข้าขา
ไม่เหมือนเดิมมันก็ดีอยู่แล้ว
เกต ขาเกตจะป้อนไฟบวก
และต่อขา ซอส
จุดให้หน่อย